มัดเสาเอก
ให้ไอ้โนตใส่เต็มฮอดทุนก็เลือกเครื่องว่าเอา
พี่โน้ตจะถือกลับมาเหลือที่เดียว
เอา เออคิงถ่ายรูปไว้ให้หน่อย มาพร้อม ห้าหกบอกแม่
พอแล้วแจ็คให้
แพมแพมมีแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอเออ
ค่ะ
โอ้ สักเคกาเมจรูเปกิริสิกาลาตเตจันตาลิเควิมาเนทีเประเทสคาเมตรุวนาคาเนเคหวตุมหิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาสลทวิสเมยัคคาคันธพนาคา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยสิทธิตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสัพพสิทธิภวันตุเม โอมนมัสการมีข้าพเจ้าไหว้แล้วคุณพุทธนังคุณพระธรรมนังคุณพระสังฆคุณนังโอมสีสีสิทธิส้มไฟพระเตนิโยตนวิเศษกุจักสะใสสร้างสร้างคนกุจักสะใสคนคนกยุบกุจักสะใสเข้าสมีโนราจักเป็นวงเข้าเท่าสุรีกุจักสะตาผีป้าและผีปูกุจักสะใสผีเนรูและผีเหงือก โมนมัสการเมข้าพเจ้านะไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เจ้าที่เจ้าทางข้าพระสงฆ์กงพลีธรณีนะเจ้า บัดนี้ลูกหลานจะเข้า บอนนี้เป็นตั้งบอนอยู่บอนเสาบอนเก็บหักษาบอนพักบอนผิงบอนอิงอาศัยบอนพักบอนอยู่บอนคูบอนสร้าง จึงข้อ ระงับระงับดับย้ายธรณีสั้นอันเป็นข้อเป็นเข็นเป็นเวรเป็นภัยนะสถานที่แห่งนี้พี่พี่ผู้พี่ย่าพี่ป้าพี่พี่พาพี่ป๊อบสัพพะเคราะห์เสจงให้ทั้งหลายฝูงนี้มูนี้ก็ขอเอาสู้เอานี่เสียมูนี้วันนี้คือว่าจงขึ้นและจงลงส่วนคนและพระเพื่อนพี่สร้างตัวสร้างนุ่งจิตคอตัวน้ำตัวทองลมปังอมน้ำค่อยตุ้มคุ้มพี่ผี สู้นี่เสียมือนี้วันนี้ คือว่า
ไหนก็ได้
ก้อนคำก้อนไหน
ตอนนี้
ก้อนนี้
อ่าโยนเข้าไป ก้อนสุกก้อนสี่อายุมันควรยืนก้อนไหน
ตอนนี้
ก้อนนี้
อืมโยนเข้าไป ก้อนโลกก้อนไผ่โลคีให้ อย่า โลคีให้
บอโยนเข้ากระทง
โลคีให้ เคาะเข็นเวียนไผ่ควันตายจักเจ้า เคาะเข้าในคิงเจ้าบ้านตายพักว่าลูกหล้านว่าอยู่เงินซานเงินซาน
เซิน
โอมเซินเซิน
โอมเซินเซิน
มะห้าเซินเซิน
มหาเซินเซิน
เท้าธงกวง
เท้าธงกวง
ตนอยู่หัวเมือง
ตนอยู่หัวเมือง
นางคำเหลือง
นางคำเหลือง
ตนอยู่ปักถ้ำนางมาดฟ้า
ตนอยู่ปากถ้ำนางมาดฟ้า
เจ้าอยู่กำธรณี
เจ้าอยู่กำธรณี
เท้ากงพลี
เท้ากงพลี
เจ้าอยู่ที่บ้าน
เจ้าอยู่ที่บ้าน
มือนี้ลูกหลาน
มือนี้ลูกหลาน
จะขอจักขอจับยับย้าย
จักขอจับยับย้าย
เคาะอันเข็น
ข้ออันเข็น
เวียนอันเกิด
เวนอันเกิด
โลกให้อันพาน
โลกให้อันพาน
เคาะจักไฟ
ข้อจักไฟ
เคาะจักดิน
ข้อจักดิน
เศร้าใด อ้าวตกไปเดี๋ยวหักติ้วก่อนวิซ้ำซ้ำวิสันุติ อ้าว ตอกบันนี้เป็นข้อเป็นเขียนจะเอาวะ
บอ
จำ
บอ
เลื่อน
เลื่อนค่ะ
ตอกบันนี้อายุบ่ยืนยาวจะเอาบ่
บอ
ตอกบันนี้คนขวนี่ออกจากบ้านจะเอาบ่ บ่
บอ
ตอกบันนี้เป็นเคาะขี้ให้เป็นภัยจะเอาบ่
บอ
บอ
ตอกบันนี้เป็นหลักไม้อยู่ซุ่มกินเย็นจะเอาบ่
ขยับค่ะ
เอา
เอาโอเค
ภาวันตุสัพพมังคลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวันตุสัพพมัง
โอ้ยตอบยากอีกเจ๊ตอบไม่ได้มันไม่ตก
คลาโสทีภวันตุเตทิศหอระดีแจบ้าน
ไม้
อ่าคราวนี้ก็ อ๋อพี่ไม่ค่อยนี่ไปไหน คราวนี้น้ำในขันไปเอาเงินเหรียญใส่เด้อ น้ำที่ทำสวดพุทธมนต์น่ะ
เงินเหรียญมีไหมคะเจ๊ ไม่มี
เอาเงินเหรียญ
เอาเงินเหรียญ ขอเงินเหรียญค่ะแม่
อ่านี่นี่นี่
นี่นี่ก็ได้ค่ะของพ่อ
เท่าไหร่ก็ได้ใส่ลงไป
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะเจ๊ แบงค์พัน
ห้าร้อยมีจากใบ
เทียน
ห้าร้อยบ่มี
ห้าดอก
บ่มีใบรอเก้า
ห้าร้อยบ่มี
ชูใบรอเกา
อ๋อสอง้คน
สุคนธากับกัลยาณิ
อืม
เอาลงหลุมเหรอคะใส่แล้วเอาให้แล้ว
อันนี้ ให้ปีใหม่ย้อนหลัง
เออ
ใส่เลยขอขอใส่ต้องได้ระบัง
เออ เดี๋ยว
เอาเย็นใส่ด้วยเหรอ
โอ้
เอาดอลลาร์ใส่เข้าไปด้วย
เนี่ย
อย่าเพิ่งใส่หมด
ใครจะเป็นเสาโท รอบเสา ห้าแปด ห้าแปดนี้เอา เอาเอาเอาห่อ เอาเอาอย่างเอาห่อ เอาห่อใส่ผ้าขาวม้าได้ไหมเสียบแซมใส่ผ้าขาวม้า
เสียบใส่กับช่อเลยค่ะเจ๊
เออ
แทรกตรงไหนได้แยงไปเลยค่ะ
แทรกแย่เข้าไปเลยโน้ต
ค่ะ
อืมห้าแปดค่อยๆระวังช่วยกันเด้อระวังอันลวดจะแทงมือเด้อ โอเค
เด็บไว้เป็นช่อๆนะ
อืมต่อไปเครื่อง
บ่กล้าไป ตั้งอยู่ตั้งให้ลูกหลานบ่ทันงานไปอยู่ตั้ง
อ้าว
ทำที
นับ
เสา
โอ้ อืม
จิตติ่งติ่งจิต
ย่าย่าอยู่นู้น
กลาง มัดสลางสลายเจ้าบ่
อ๋อ
อ่าไป มัดบันนี้ตามไม้ซักให้เงินคำเจ้าบ่เอาเอามัดบันเนี้ย
เอา เอาไอ้สายสิญจน์เนี่ย จะมัดได้ให้มาดู
มัดเออระวังระวังลวดมือเด้อ อ่าคุณพ่อเอาเบงใส่
สองอันเหมือนเดิมค่ะ
สองอัน เอา ป้างห้าป้างห้าปิดปากไส้ อืมปิดปากไส้ เข้าไปในไส้เออครับ อ่า ตอนนี้
เจ๊ระวังอันนี้ค่ะลวด
อ่าเจ้าบ้านระวังลวดระ
เพราะว่าเพราะว่าประตัวมางานเขาจะกลับบ่
วานเลยครับว่าวาน
กลับวานแล้ว
วานไปเลยครับเออ
วานแล้ว